แก้ไขได้หากบอ นายพักได้ จังหวะจะไปของนาวินไม่ได้เสียบอลแล้วครับเสียบอลให้กับทางมสวเจ้าถิ่นเลาะล้อมาหาลอซัด เซฟครับอรุณเซฟโอ้โห เกือบ ณัฐวุฒิเกือบจะยิงได้แล้วครับ
โอ้โหมาแล้วครับลูกยิงเข้ากรอบ ผลแรกในเกมนี้ของศรีนครินทร์วิโรจน์นะครับที่ทำให้อรุณต้องออกแรงครับโอ้โหเหยียดขา สกัดเปลี่ยนทางบอลเอาไว้ได้สวยเลยครับ โอ้โหไม่งั้นมีโอกาสเช็ดเสาเข้าได้
แล้วจังหวะยิงโอ้โหเซฟได้เหลือเชื่อ โอ้โหภาคพลคือไปอีกทางแล้วครับแล้ว โอ้โหแต่ ขันกลับมาแล้วดูฮะ เนี่ย โอ้โห
เกมรับก็จะเปลี่ยนไปครับของทางห้องเย็นท่าข้ามดูจังหวะพลิกมาบิลลี่แล้วโล่งๆยิงโอ้ติดเซฟครับซ้ายเปาโลอีกทีนึงไม่ได้โอ้โห นี่เกมช็อตเลยนะครับห้องเย็นท่าข้ามครับ
ทำให้ชลบุรีเนี่ยสร้างโอกาสบุกได้มากขึ้นนะครับเนี่ยตรงนี้ที่บิลลี่ไปเสียบอลแล้วโดนณชนนท์เนี่ยแย่งแล้วจ่ายต่อมาให้เปาโลแต่ว่าธีรวัตรก็
สุนัขตัวตัวไปได้ไปได้เอ้ายังไงโอ้โหมีช่องมีช่องโอ้โห มายิงลูกนี้นี่เชชินเวยครับปัดทิ้งออกไปได้
โอ้โหปัดดีมาก เกมก่อนเหนียวเกมนี้ก็เหนียวครับโอ้แล้วสะใจจริงครับหลังจากที่เซฟได้ ดูครับ นี่ครับบอลมีสายแล้วด้วยนะครับ